หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้รับหน้าที่นะครับ ให้ไปฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ บ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่เด้อนะครับ กลุ่มที่ 1 นะครับ กลุ่มที่ 1 แล้วก็มีอาจารย์คำนำพาไปนะครับ เด้อ ประมาณ 5 ถึง 6 กลุ่มด้วยกันนะครับ ที่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ เหลืออยู่ในวัดก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ พระ 100 กว่ารูปนะครับ ประมาณ 50 รูปนะครับ 50 กว่าๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปบ้านโพนแพงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธาญาติโยมบ้านโพนแพงนะครับ วันนี้พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นักเทศน์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อมาฉลองศรัทธาด้วยนะครับ นี่นำพาลูกศิษย์ลูกหาผู้เป็นอาจารย์กรรม ลูกกรรมนะครับ เด้อ พ่อกำนันประคองเวชพันธ์นะครับนี่ พ่อกำนันหนุ่มนะครับ อยู่โน่นนะครับนี่ นะครับ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ ญาติโยมก็มีสองคนนะครับ <laughs> มาก่อนนะครับนี่ <laughs> โอ้ แม่สำ แม่สำนี่บ่เคยช้ากว่าหมู่เนาะ แม่สำเนาะ นะครับ ไปวัดบ้านเก่าบ่อก็ไปแต่เช้าๆ นะครับนี่ ไปถ่ายภาพที่โรงครัวก็จะเจอที่โรงครัว เอา อันผู้ไปนำกันมาแล้วบ่นี่เหรอ อันผู้ไปนำกันมันชื่อว่าจั่งใด ก็ลืมชื่อเพิ่นน่ะเด่น เหรอ ยายจอย แต่ชื่อจริงว่าจั่งใดบัดนี้ ทองอิน โอ้ย ฮู้จักชื่อแล้วเด้อบัด ทองอินเนาะ นะครับ เวลาเดินไปวัดบ้านเก่าบ่อนู่นนะครับ 3 กิโลนะครับ ไปดูแลงานที่โรงครัวช่วยแม่ขาวแม่ชีนะครับ วันนี้มาจัดดอกไม้ที่ศาลากลางบ้านบ้านโพนแพงนะครับ โยมพี่สาวของหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับนี่ หลวงปู่เพิ่นมีเอื้อยน้องจักคนหือ
ทั้งเบิดเก้าคนค่ะอาจารย์
ว่าคือหลายแท้
คันยังเบิดน่ะ 13 ค่ะ
คันยังเบิด 13
แม่น ผู้ชายสี่ตาย
ทั้งสี่คนน่ะตายเบิด
ตั้งแต่น้อยค่ะ
ตั้งแต่น้อย แม่น โอ้ สมัยแต่กี้มันบ่เจริญเนาะ
บ่ แม่เลี้ยงลูกผู้ชายเดียว
แม่เลี้ยงลูกผู้ชายบ่รู้
แม่นค่ะ
โอ้ย บุญมาน้อยเนาะ ไปโทษแต่แม่นี่ <laughs> เนาะ บุญลูกบ่ดีก็แม่นแหละเนาะ ลูกสาวนี่ยังเบิด
ยังเบิดค่ะ
แต่ลูกชายนี่ยังผู้เดียว
ไปสี่ก็ยังสามค่ะ
ไปสี่ยังสาม ป๊าด ขนาดไปสี่แล้วยังสามนี่เนาะ <laughs> เด้อนะครับ วันนี้เพิ่งจะรู้นะครับนี่ รวมเบิด 13 คนติ
13 เลย
นะครับ ญาติของหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ รวมหมด 13 ชีวิตด้วยกันนะครับ แต่ว่าเหลืออยู่เท่าใดก็หือ
เหลืออยู่สาม ผู้ชาย ผู้ชายหลายกว่าแม่ญิง
บ่ ทั้งเบิดเหลือหลายปานใดทั้งเบิด
อัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ
เหลือเจ็ด
ยังมีเจ็ดคนผู้ชายค่ะ แต่ยังสามเจ้าค่ะ
มีเจ็ดคนแต่ว่ายังสาม
เจ้าค่ะ
ผู้หญิงเด้บัดนี้
ผู้หญิงก็ สอง สาม
นะครับ เนื่องจากมีน้องหลายคนนะครับ ต้องไล่ยากนิดนึงนะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้แรกบ่นี่เจ้าของ
แม่นเจ้าค่ะพระอาจารย์
โอ้ นี่พี่สาวคนโตจริงๆ นะครับ <laughs> นะ ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ผู้หญิงหก ผู้ชายเจ็ด สาธุอนุโมทนา หก เอาผู้หญิงคือยืนเด้อ
ข้าน้อยก็ว่าอยู่เจ้าค่ะ
ผู้ชายบ่ยืนเนาะ โอ้ ไม่รู้จะลงคลิปได้หรือเปล่านะครับ นี่ <laughs> วิดีโอเอ็กซ์คลูซีฟเลยนะครับนี่
ผู้ชายเกิดมาก็
จักปีเพิ่นยังเสีย
บ่โดนค่ะ ผู้แรกนั่นออกมาได้บ่กี่มื้อ 2-3 มื้อก็เสียค่ะ แล้วอีกสามคนนี่อยู่ประมาณ 2-3 เดือนก็สิไห้อย่างเดียว แล้วกูก็สิไปค่ะ
โอ้ มาแป๊บเดียวก็เสียเนาะ นะครับ วีซ่ามาน้อยนะครับ แต่ว่าผู้หญิงนี่วีซ่ายืนยาวนะครับ คนละ 200 ปีนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธานะครับ ที่นี่นะครับนี่ เด้อ นั่งอยู่ด้านในนู่นนะครับนี่ โยมกำลังใส่บาตรนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ แต่ว่ามีความสำคัญนะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จที่มีอายุการพรรษายืนยาวนะครับ 101 ปีนะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จท่านนะครับ เด้อ นี่ลูกหลานทั้งนั้นนะครับนี่ พ่อใหญ่กำนันประคองเวชภัณฑ์นะครับ กำลังทำเครื่องเสียงให้มันใสนะครับ เวลาพูดจะได้ชัดเจนนะครับนี่ นู่นนะครับนี่ เป็นทุกอย่างนะครับนี่ เป็นทั้งกำนัน <laughs> เป็นทั้งผู้คุมเครื่อง เป็น <laughs> โฆษก เป็น <laughs> นะครับ กำนันสารพัดประโยชน์นะครับนี่ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ ตอนมาใหม่ๆ นี่ก็ผมอาตมาภาพถ่ายภาพนะครับ บอกว่ามีประมาณ 30-40 หลังคาเรือนนะครับ หลายครั้งหลายคราวโยมเขาก็เลยแย้งนะครับ ว่า 70 กว่าหลังคาเรือนอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ห่างๆ กันนะครับ ตามไร่ตามนานะครับนี่ โยมเพิ่งจะทยอยทยอยมาทำบุญนะครับ นี่โดยปกติก็ประมาณเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ <laughs> ทุกวันพระนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ มีโยมอาราธนาไปฉลองศรัทธานะครับ บ้านโพนแพง ภูดินถิ่นธรรมนะครับ บ้านโพนเมืองน้อย วัดสว่างวนารามนะครับ วัดใหม่พัฒนานะครับ อีกที่อื่นก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ครูบาอาจารย์ก็จะจัดกลุ่มวาระต่างๆ นะครับ ออกไปฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ วันนี้มีโอกาสมาที่บ้านโพนแพงนะครับ เป็นหมู่บ้านพิเศษนะครับนี่ หมู่บ้านน้อยๆ แต่ว่าโยมเขาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนานะครับ ให้การอุปถัมภ์อุปัฏฐากนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ วัดบ่อชะเนง และวัดเก่ากุ้งนะครับ เฮ้ย วัดเก่ากุงนี่เพิ่นจำพรรษานั่งจักรูปหือปีนี้หือ สามรูป มีเณรอยู่บ่หือ
บ่มีเจ้าค่ะ
มีแต่พระเลยติ มีแม่ชีบ่บัดนี้ พระสามชีสองนะครับ นี่สมดุลอยู่นะครับ <laughs> เด้อ วัดเก่ากุงนะครับ วันพระญาติโยมก็จะแบ่งไปนะครับ มาที่ศาลากลางบ้านนะครับ แล้วก็ไปที่วัดเก่ากุงนะครับ นะครับ อยู่กลางทุ่งนานู่นนะครับ หมู่บ้านเก่านะครับ สมัยโบราณนู่นนะครับ นี่ โยมกำลังทยอยทยอยขึ้นมานะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ บางคนก็กำลังนั่งมอเตอร์ไซค์มานู่นนะครับ ไกลๆ มาทำบุญวันพระนะครับ วันพระวันโกนนะครับ ญาติโยมบ้านโพนแพงนี้นะครับ โดยการนำของคุณพ่อกำนันนะครับ ประคองเวชภัณฑ์นะครับ กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธาที่นี่นะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้มีวัดนะครับ แต่โดยปกติก็อุปถัมภ์ค้ำชูพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แล้วก็วัดบ่อชะเนง วัดเก่ากุงนะครับ เด้อ เป็นสายบิณฑบาตสายไกลนะครับ เดินมาบิณฑบาตนี่ 3 กิโลนะครับ แล้วก็เดินกลับ 3 กิโล รวมเป็น 6 กิโลนะครับ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ แต่ว่าอาศัยความศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับ เด้อ นี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เช้าๆ ครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ โยมเขาจะไปรับนะครับ ผู้ใหญ่แหลมนะครับ พ่อใหญ่แหลมนะครับ ไปรับมานะครับ ทำหน้าที่ไปรับพระมานะครับ แล้วก็นำบาตรมาวางตรงนี้นะครับ ญาติโยมก็จะใส่บาตรนะครับ หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีพิธีถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับ ครูบาอาจารย์ก็จะเมตตากล่าวอนุโมทนาบุญนะครับ กล่าวธรรมะตามสมควรนะครับ จากนั้นก็ให้พรนะครับ นี่ งามบ่ละเขาโยมพ่อ ไคแน่อยู่ติ น้ำหลายบ่ละ บ่มีเลย
น้ำมันบกมันจะมี
โอ้ย อัน มื้อคืนนี่โทรไปถามโยมพ่อ โยมพ่อก็ว่า อัน มันมีถ้ำนะ หม่องเคยน้ำท่วม บ่มีน้ำเด้ว่าซั่น น้ำเพราะท่วมหลังตีนนี่แหละว่าซั่น โอ้ยวะ นะครับ ปกติมันจะน้ำท่วมหลายรอบแล้วนะครับ ที่บ้านเกิดนะครับ นาตรงทามนะครับ มันจะมีสถานที่ที่น้ำท่วมนะครับ บางทีก็ข้าวก็จะตายนะครับ แต่ปีนี้ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำสงสัยจะไปทางภาคเหนือนู่นนะครับ ไปทางอุตรดิตถ์นะครับ สุโขทัย <laughs> ตามข่าวนะครับ ส่วนทางอีสานนี่มันจะผ่านเลยเฉยๆ นะครับนี่ เด้อ ญาติโยมกำลังทยอยทยอยกันมานะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ญาติโยมผู้มาทำบุญ ใส่บาตรก็ดีนะครับ มาถวายภัตตาหารก็ดีนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อนะครับ ญาติโยมกำลังทยอยมานะครับ บางคนก็นั่งมอเตอร์ไซค์ เนื่องจากบ้านอยู่ไกลนะครับ ก็เลยมาแบบนี้นะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ บ้านโพนแพงนะครับ ว่าจะหยุด <laughs> ถ่ายวิดีโอ มีหนูน้อยนะครับ หนูน้อยเสื้อเหลืองนะครับ เสื้อลายนะครับ นู่นไกลๆ นู่นนะครับ นี่ ไม่รู้หลานใครนะครับ น่ารักเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพต่อนะครับ ว่าจะจบนะครับนี่ ญาติโยมบ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับ และก็นะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระครูสุนทรสุตตานุกูลก็ลูกหลานบ้านนี้นะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทก็ลูกหลานบ้านนี้ ชื่ออะไรครับเนี่ย หนูชื่ออะไรครับ เงียบเลย กี่ขวบแล้วครับเนี่ย เงียบเลยนะครับ ไม่รู้หลานใครนะครับเนี่ย นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพต่อว่าจะจบแล้วนะครับ แต่ก็โยมมาใส่บาตรอีกนะครับ นี่หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ บ้านโพนแพง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เวลามาบิณฑบาตก็จะมาสายนี้เป็นสายไกลนะครับ มีลูกหลานกุลบุตรนะครับ ผู้มีกุศลศรัทธานะครับ ออกบวชในบวรพระพุทธศาสนาบ้านโพนแพงนี่หลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับ เคยถามพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ท่านเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีลูกหลานบ้านโพนแพงนี้นะครับ ออกบวชเป็นพระนะครับ ยังอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์นะครับ 10 กว่ารูป เกือบ 20 รูปด้วยกันนะครับ กระผมอาตมาภาพก็ไล่ไม่หมดนะครับ แต่ที่จำได้ชัดเจนนะครับ พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านปฏิรูปโน่นนะครับ เจ้าคณะตำบลศรีสงครามโน่นนะครับ ไปเจริญก้าวหน้าอยู่ที่จังหวัดนครพนมโน่นนะครับ พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าคำเม็กนะครับ เจ้าคณะตำบลผาน้ำย้อยที่ร้อยเอ็ดโน่นนะครับ ก็ลูกหลานบ้านนี้นะครับนี่ และอีกหลายรูปนะครับ พระอาจารย์สมุทัยเคยไล่ให้ฟังนะครับ ว่ามีรูปไหนบ้างนะครับ ที่ยังเป็นพระอยู่นะครับ ยังไม่ได้มรณภาพนะครับ เกือบ 20 รูปด้วยกันนะครับ บ้านน้อยๆ แต่ว่าญาติโยมเขามีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ เดินมาจากวัดบ้านเก่าบ่อมาบิณฑบาตที่นี่นะครับ 3 กิโลเมตรนี่ยังไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับ เดินมาสุดหมู่บ้านบ้านโพนแพงนะครับ รอท้ายๆ บ้านนะครับ จากนั้นค่อยบิณฑบาตมานะครับ ทั้งไปทั้งกลับประมาณ นะครับ 6 กิโลกว่าๆ นะครับ นี่ โยมทยอยทยอยมานะครับ มาใส่บาตร จากนั้นก็ถวายภัตตาหารนะครับ คุณพ่อกำนันประคอง เวชพันธ์นะครับ พร้อมด้วยญาติโยมนะครับ ชาวบ้านโพนแพงนะครับ ว่าจะจบวิดีโอไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าโยมก็ยังทยอยทยอยมาใส่บาตร ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ นานๆ ครั้งค่อยจะมีโอกาสได้มาถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ เป็นหมู่บ้านพิเศษนะครับ น้อยแต่บ้านเฉยๆ นะครับ แต่ว่าใจใหญ่นะครับ ดูแลวัดวาพระศาสนานะครับ อุปถัมภ์ค้ำชูเป็นประจำประจำนะครับ ช่วงวันพระนะครับ โยมเขาก็จะอาราธนาครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธาที่ศาลากลางบ้านนี่นะครับ โยมเขาก็จะนำรถไปรับพระนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โดยปกติก็จะมีหลายที่ด้วยกันนะครับ ที่กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธานะครับ บางคนก็นั่งรถพ่วงมาเลยนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มีคุณหนูน้อยนะครับ นี่นั่งมอเตอร์ไซค์มานะครับนี่ หนูเค้กนี่เมื่อก่อนก็หนูน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปนะครับ <laughs> ตัวโตขึ้นนะครับ เด้อนะครับ ใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อนะครับ แม้งวดตัวเก่าๆ จะถูกกินไปเยอะแล้วนะครับ <laughs> หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ บ้านโพนแพง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงวันพระนะครับ โยมก็จะมาใส่บาตรอยู่ที่นี่นะครับนี่ เด้อ ใครมาทำบุญใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องซื้อนะครับ บางทีได้มามันก็จะดึงนะครับ ดึงจำนวนที่เรายังไม่ได้เสียเพิ่มขึ้นนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัย ว่าจะยกอุทาหรณ์อยู่ มันจะกระทบกันนะครับ ก็เลยไม่ยกดีกว่านะครับ <laughs> โยมบ้านโพนแพงนะครับ พระอาจารย์สมุทรไทย วิสารโทเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีกุลบุตรนะครับ ลูกหลานบ้านนี้นะครับ ออกบวชในบวรพุทธศาสนานะครับ เกือบ 20 รูปด้วยกันนะครับ ที่ยังอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์นะครับ แต่กระผมอาตมาภาพจำได้ก็พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์สมุทรไทย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับ พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านปฏิรูปนะครับ เจ้าคณะตำบลศรีสงครามนครพนมโน่นนะครับ แล้วก็พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าคำเม็กนะครับ เจ้าคณะตำบลผาน้ำย้อยที่ร้อยเอ็ดโน่นนะครับ และอีกหลายรูปนะครับ ที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับ เด้อ ก็มาทำบุญที่นี่นะครับ เอ้า เป็นลูกหลานบ้านนี้นะครับนี่ นะครับ เห็นโยมมาทำบุญก็เลยพูดเลยไปนู่นนะครับนี่ หนูน้อยก็มีนะครับ หลายต่อหลายวัยด้วยกันเด้อ เอ้า ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระอาราธนาศีลพร้อมกัน อิมินา
นะครับ หนูน้อยน่ารักนะครับ นี่ไม่รู้ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ น้องอีฟ ชื่อจริงว่ายังไงครับเนี่ย เอ๊ะ กินข้าวกับหยังล่ะคนน้อยบัด พนมมือสวยเลยนะครับนี่ หลานรักพระอาจารย์สมุทัยนะครับ ไปเยี่ยมที่วัดนี่แอบดูแต่หลานนะครับนี่ <laughs> หลานใครใครก็รักนะครับนี่ หนูอีฟ หนูอีฟ เว้าเป็นแล้วบ่นี่ เว้าแล้ว แต่ว่ากับอยู่เฮือนติ เว้าเก่งคือหยังนี่ติ มันสิรุ่นเดียวกันกับน้องน้ำฟ้านี่บ่นี่เนาะ หือ
บ่แม่นสิรุ่นน้ำฟ้า
รุ่นน้ำฟ้าติ น้ำฟ้านี่เว้าเก่งอยู่เด้ กับพ่อกับแม่กับนี่ คันมีคู่อื่นนำบ่ค่อยเว้านะ นะครับ หลานใครใครก็รักนะครับนี่ ใหญ่ๆ กว่านี้เด้อ คันใหญ่กว่านี้บ่เป็นตาฮักเลย <laughs> เห็นพี่สาวน้องน้ำมนต์นั่นใหญ่ขึ้นมาแล้วขายาวกากซากแล้วไปอีกทรงหนึ่งนะ เด้อนะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ พอโตขึ้นนะครับ งอนเก่งนะครับ <laughs> นะครับ ผู้ใหญ่นี่เวลาถ้าไม่มีเด็กอยู่ด้วยนะครับ มันจะเงียบนะครับ ไม่รู้จะคุยอะไรกันนะครับ ถ้ามีเด็กน้อยพอได้เล่นนะครับ ก็จะมีชีวิตชีวานะครับ <laughs> พอได้แย่งอาหารนะครับ เวลาทานนะครับ หนูอีฟ หนูอีฟ เข้าศูนย์เด็กอันหัวตะพาน อันบ้านบ่อชะเนงนี่บ่ ศูนย์บ้านบ่อชะเนงนี่นะครับนี่ ไปเยี่ยมที่วัดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับ <laughs> ผู้น้อยกว่านี้ก็มีได้อยู่ศูนย์เด็กกันไป น้อยๆ โอ้ยว่า น้อยหลายก็เป็นตาดีตนยังจำเจาะ จำเจาะ จำเจาะ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านโพนแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับ อยู่บ้านนี้นะครับนี่ หลังจากถวายภัตตาหารสังฆทานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูบาอาจารย์ฉันเสร็จนะครับ ก็เป็นที่ของญาติโยมนะครับ รับประทานอาหารนะครับ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ ส่วนมากจะมีแต่นางฟ้าเทวดานะครับ ส่วนเทพบุตรนั้นมีสามองค์ด้วยกันนะครับ ลืมบ่ได้รับรางวัลอีหยังก่อน
รางวัลผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง
โอ้ย ชื่อยาวปานนั้นมันไผสิจำได้เนาะ <laughs> ผู้นำดีเด่นส่ำนี้ก็พอจำได้อยู่เด้เนี่ย ผู้นำขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ติ
ครับ
อันจักคนน่ะได้รับบัดนี้
18 เขต
ทั่วประเทศบ่นี่
ทั่วประเทศ 18 เขตครับ
อันอยู่อันดับใด เจ้าของที่ 1 เลยบ่นี่
บ่ มันเขต
เขต 1
ตรวจราชการที่ 14 นี่ ผมอยู่ชนะเลิศครับ
โอ้ 14 นี่หมายถึงอำนาจเจริญเฮานี่บ่
อำนาจเจริญ
โอ้
ยโส ศรีสะเกษ อุบลครับ สี่จังหวัด
สี่จังหวัดนี่แม่นผู้เดียวนี่
ครับ
โอ้ นี่นะครับนี่ หนึ่งในตองอูนะครับ สี่จังหวัดนี้นะครับนี่ พ่อใหญ่กำนันประคอง เวชพันธ์นะครับ อันชื่อเพิ่นน่ะยาวหาย ว่าสิบ่เว้าเทื่อสองนี่มันสิเว้าบ่ถืก <laughs> นะครับ ไปรับรางวัลมานะครับ ที่อื่นมีบริวารไปด้วยนะครับ พอรับรางวัลแล้วเขาปรบมือนะครับ แต่บ้านโพนแพงนี่ไม่มีนะครับ <laughs> มีคนเดียว เงียบกริบเลยนะครับ เด้อนะ มันต้องมีหางเครื่องไปด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ มันค่อยจะครึกครื้นนะครับเนี่ย